นี่ครับ ตรงนี้ได้ปลาแล้วนะครับ โอ้โห โอ้ โห โอ้ สุดยอดเลย
เป็นดิ เป็นดิ เป็นดิ
โอ้ ตัวโคตรใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โห อุ้ย โอ้ย โอ้ย หวานเจี๊ยบเลย
ปังเลย
โอ้โห แรงเยอะมากครับ แต่งตัวกันหน่อย เป็นไง นี่ 4 โล 4 โล ฮู้ นี่ครับ ปลาสะแงะนะฮะ ปลาสะแงะกับปลาพลวงนะครับ ก็ตัวเล็กนี่ประมาณครึ่งโลนะครับ
ตัวใหญ่
ส่วนตัวใหญ่ก็ประมาณ 2 โล 2 โล นี่ปลาสะแงะตัวนี้นี่ประมาณ 5 ถึง 7 โลนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่แล้วก็ยาวมากนะครับ ส่วนปลาพลวงที่เราทำลาบกินนะครับ นี่ตัวนี้ประมาณ 3 โลกว่า ถึง 4 โลอาจจะมีนะครับตัวนี้ โอ้ย หมานมากๆ นะครับ นี่ทีมงานคุณภาพของแท้ นี่ทีมงานขี้เหล้า
นี่ครับ ทีมงานคุณภาพ ท้า พาพราน
ก็กำลังสับลาบ สับบางๆ สับให้พวกกระดูก ไอ้พวกก้างข้างในมันขาดนะครับ โอ้ กว่าจะได้กิน กว่าจะได้กิน กว่าจะไป
มันเป็นเคล็ด <laughs> มันเป็นเคล็ด
เลือด
นี่ลาบปลาครับ ลาบปลา
นี่ เนื่องจากว่าอยู่ในป่าไม่มีเขียงนะฮะ ต้องใช้กรรไกรเอานะครับ
ตั้งช้อน
หมดนะ โอเค นี่ลาบสูตรเด็ด ส่งตรงจากเหนือมานะครับ นี่ก็ต้องให้เครดิตอาทาโร่นะครับ สนับสนุนพริกลาบมานะครับ ช้อนหนึ่ง บอกเลยว่าพริกลาบเจ้านี้นี่อร่อยมากนะครับ ใส่เข้าไป ลองเช็คดูก่อน หอมเลยนะครับ หอมเลย ช้อนหนึ่งนะ ปรุงสูตรพิเศษ
Puab vam na ปลาสะแงะ xwb kib ko.
ผักชีเลย ประหยัด ประหยัด เริ่มได้หน้าตา หน้าตาลาบมาแล้ว หน้าตาลาบมาแล้ว เอาครับ มะนาว มะนาว
Cov qej ho tsis muab tso ua yom.
คูเลคูเลนะครับ อร่อยแน่นอนนะครับ
ตั้งเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง มาเอามาเอามาเอามา
เอ้ยชิมบุตรอ่ะ
ชิมไปเรื่อยครับ นี่
พวกเราว่าช่าง
ลงเลยนี่เลยครับโอ้โห
ลงไป ลูกมีได้ลูกมีลูกมีที่ทุกคนอ่ะ อ๋อ พอโตจบโตเล่นเบา
นี่เลยเอา โรยหน้าด้วยเกล็ด ปลาพลวงนี่โอ้โห เรียบร้อยครับ
นี่
เรียบร้อยเขา
เรียบร้อยก็ต้องชิมก่อน
แบบนี้นะนี่นะ ใส่เกล็ดไปไหมนะ
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โครงปลานะครับโครงปลากับหัวปลานะครับ นี่ต้มซุปต้มซุป
我讲，到好了，我到团了。
อืม
ใส่แค่นี้ใส่แค่เกลือ ตัวนี้เป็นปลาดุกป่านะครับ นี่ย่าง นี่ ใส่กับซอสมาล่าโอ้โห นี่โอ้โหนี่
เ
เยิ้มเยิ้มเยิ้ม นี่ครับใส่ปิ้งย่างไม่ควรพลาดนะครับนี่ โอ้ย
ดูฉลากสินค้าหน่อย
ขึ้นอย่างเดียวอ่ะ กินเสร็จมาแล้วตรงนี้
เอาก็ นี่ฉลากสินค้า
ซอสมาล่ามามิ นี่ใส่เข้าไปนี่ปลากระทิงครับ ปลากระทิงปลากระทิง โอ้ นี่
อ่ะ
ปลาจัดนะครับตัวนี้
ข้างในในท้องในท้อง
โอ้โหใส่ข้างในท้องครับ
ไซส์มิลลิ
นี่ไซส์อันนี้นี่หนวดหมึก
เอาเรียบร้อย
รีบไปไหน
เฮ้ย หมดแล้ว ผมหมดแล้ว ถุงน้ำนะ
โอ้ ปลากระทิงใส่กับซอสหม่าล่านะครับ โอ้
โน่ก็กระป๋องพี่
นะ
เอาเลย
เราใส่ผงหม่าล่านะครับ นี่ผงชา ผงชา โอ้ย
老是老是他
นี่ กินเลย นี่ใส่เข้าไป ใส่เลย นี่ โอ้ เราชิมให้ดูนะครับ ชิมให้ดู
อ้าว
จะปั๊มเลยจ้ะ ในพลอใช่เหรอ
นี่ สวย
อ้าว
นี่ มาชิมครับ เข้ากันจริงๆ ครับ นี่
นี่ครับ นี่ครับ หลังจากในเล่มมังกรเขาเรียกว่าอะไร
สนใจอินบ็อกซ์เข้ามาได้นะครับ